สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำแกงส้มมะรุมกันค่ะ ได้ของฝากมาจากลพบุรีนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ปอกเปลือกก่อนเลยนะคะป้าเล็กก็ใช้วิธีการปอกโดยใช้มีดปอกผลไม้มาปอกนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้เราปอกได้ง่ายแล้วก็ รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ลูดๆไปแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ1ฝักเนาะ เมื่อปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ป้าเล็กก็ปอกเอาแต่เนื้อนะคะ เอาเปลือกออกหมดเลยเพื่อสะดวก เวลารับประทานนะคะ ส่วนการแกงติดเปลือกแบบนี้นะคะ เวลารับประทานก็จะยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้ช้อนหรือว่าใช้ฟันลูดเอานะคะ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ได้อรรถรสในการกินอีกแบบนึงนะคะ ส่วนการปอกวิธีที่2นี่ใช้มีดปอกนะคะ ก็ปอกแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะช้ากว่าการใช้มีดปอกผลไม้ในการปอกนะคะ ก็เลือกเอานะคะ ใครถนัดวิธีไหนก็ใช้การปอกวิธีนั้นได้เลยค่ะ มะรุมของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำพริกแกงค่ะ พริกแกงจะมี2แบบนะคะ แบบใส่กระชายกับไม่ใส่ค่ะ ของป้าเล็กไม่ใส่กระชายนะคะ มีหอมแดงกับพริก แล้วก็กระเทียมค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ก็ใช้ทำน้ำแกงอีกเช่นเคยค่ะ มะขามเปียกนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือใครจะใช้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะ ส่วนน้ำปลาก็เพิ่มความเค็มค่ะ ล้างทำความสะอาดหอมแดงกับพริกเรียบร้อยแล้วก็นำมาโขลกได้เลยนะคะ เราจะโขลกไปเรื่อยๆจนกว่าจะละเอียดค่ะ เมื่อเครื่องแกงของเราละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ นำปลากระป๋องของเรานะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ เอาแต่เนื้อปลากระป๋องนะคะ อย่าใส่น้ำเนาะ เดี๋ยวจะตำไม่ได้นะคะ ถ้าใส่น้ำ ส่วนน้ำปลากระป๋องเราจะนำไปใส่ในหม้อแกงค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสัน ของแกงส้มให้สวยงามค่ะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนปลากระป๋องของเราละเอียดแล้วก็เนื้อขึ้นฟูก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เนื้อปลากระป๋องของเรา หลังจากนั้นก็นำน้ำปลากระป๋องที่เหลืออยู่นะคะ มาใส่ในหม้อแกงได้เลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ขั้นตอนการแช่มะขามเปียกใช้น้ำร้อนในหม้อนี้เลยค่ะ เป็นการแช่เนาะ จะทำให้มะขามเปียกละลายแล้วก็คั้นง่ายค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ นำน้ำร้อนหรือว่าน้ำแกงของเรามาละลายพริกแกงในครกได้เลยค่ะ การทำวิธีนี้นะคะ จะทำให้พริกแกงของเรานะคะ ละลายง่ายไม่จับเป็นก้อนนะคะ เนื้อปลากระป๋องของเราก็จะขึ้นฟูด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนำลงไปเทใส่หม้อแกงได้เลยค่ะ ก็จะใช้น้ำแกงล้างครกนิดหน่อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พริกแกงที่ติดอยู่ก็จะออกลงไปในหม้อนะคะ เสียดายเนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเดือดก็ใส่มะรุมลงไปเลยค่ะ ตอนใส่มะรุมนะคะ ป้าเล็กลืมกดกล้องค่ะ ก็เลยพลาดตอนนั้นไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ พอสุกแล้วนะคะ ก็เตรียมปรุงรสได้เลยค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เพื่อนๆก่อนจะแกงส้มนะคะ ชิมมะขามเปียกของตัวเองก่อนนะคะ มะขามเปียกมีเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเปรี้ยวน้อยนิดนึงนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ วันนี้ป้าเล็กแกงส้มแบบไทยๆนะคะ ไม่ได้ใส่ผักอีตู่เนาะ ก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลานะคะ เพิ่มรสชาติความเค็มลงไปค่ะ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ป้าเล็กก็เอาน้ำตาลปี๊บเก็บเข้าตู้เย็นไปเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่ามันแข็งแคะออกยากมากๆค่ะ ขอใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกดี แต่ถ้าใช้น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมมากกว่าน้ำตาลทรายอย่างเดียวนะคะ บางคนก็ใช้น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ว่าถูกใจเราไหม รสชาติแกงส้มของเรายังไม่ถูกใจนะคะ ขอเพิ่มมะขามเปียก กับน้ำปลานะคะ ยังไม่เปรี้ยวยังไม่เค็มค่ะ เพิ่ม มะขามเปียกกับน้ำปลาแล้ว เราก็จะมาชิมรสชาติกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอบนี้ก็ได้รสชาติที่ถูกใจป้าเล็กแล้วนะคะ รสชาติของป้าเล็กก็จะเปรี้ยวนำตามด้วยเค็มแล้วก็หวานนะคะ ก็แกงส้มมะรุมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ